สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารนะคะ วันนี้ค่ะฟ้าจะพาคุณผู้ชมมาฟินกันที่กองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์ ตอนเด็กๆมีใครมีความฝันอยากจะเป็นนักบินกันบ้างไหมคะ ได้นั่งเครื่องบินสักครั้งหนึ่งคงจะฟินกันน่าดูเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะฟ้าจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ 60 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Black Hawk ค่ะ เป็นยุทโธปกรณ์ที่กองทัพบกนะคะ เลือกนำมาใช้ปฏิบัติภารกิจในด้านต่างๆ เดี๋ยววันนี้ค่ะ ฟ้าจะพาไปคุยกับนักบินประจำเครื่องบินลำนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปิ้นอยากทราบถึงคุณลักษณะพิเศษของเครื่องบินลำนี้หน่อยค่ะ ว่ามีลักษณะพิเศษยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับสำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับลักษณะพิเศษก็จะไล่จากข้างบนเลยนะครับ ก็จะมี main rotor blade ที่ใหญ่จำนวน 4 ใบพัดนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ 2,000 แรงม้าจำนวน 2 เครื่องยนต์ แล้วก็มี hoist นะครับในการเอาไว้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือในการยกของนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีห้องโดยสารที่กว้าง แล้วก็มีขนาดที่เหมาะสมนะครับ มีความคล่องตัวในการปฏิบัติภารกิจทุกภารกิจของกองทัพครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยปฏิบัติภารกิจให้กับกองทัพบกในด้านใดบ้างคะพี่ปิ้น
สำหรับที่ผ่านมานะครับ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนครับ ในการดับไฟป่า ช่วยน้ำท่วม ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้บินอยู่ตลอดครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นี่ก็คือแบบปฏิบัติภารกิจมาหลากหลายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยจะได้เห็นได้ดูเครื่องบินลำนี้มาได้สัมผัสของจริงไหมคะพี่ปิ้น
ได้แน่นอนครับ สามารถขึ้นมาถ่ายรูปหรือว่ามาถามพี่นักบินได้เลยครับว่าแต่ละอย่างคืออะไรนะครับ
ค่ะ โหเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยได้รับความรู้มากมายประมาณหนึ่งเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอบคุณพี่ปริ้นมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้ในเบื้องต้นนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้มาสัมผัสกับเครื่องบินลำนี้ของจริงในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปริ้น อยากมาสัมผัสของจริงกันแล้วใช่ไหมคะ ปีนี้ค่ะกองทัพบกเขาจัดใหญ่จัดเต็มเลยค่ะ หลังจากที่ไม่ได้จัดมา 2 ปีนะคะ เพื่อให้เด็กๆเยาวชนและผู้ปกครองนะคะ ได้เข้าใจถึงภารกิจของทหารค่ะ รวมทั้งได้รู้จักนะคะ ยุทโธปกรณ์ต่างๆ ของกองทัพบกอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนพระราชปณิธานค่ะ สืบสานรักษาต่อยอด และการมีจิตอาสาค่ะ เพื่อปลูกฝังนะคะ ให้เด็กๆและเยาวชนค่ะ มีคุณธรรมจริยธรรม สามารถเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ในอนาคตค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือม้าค่ะ ม้าเนี่ยถือว่าเป็นยุทโธปกรณ์ที่สำคัญของกองทัพบกเลยนะคะ น้องๆนะคะ จะได้มาสัมผัสกับการขี่ม้าได้นั่งบนหลังม้า โอ้โห เรียกได้ว่าต้องฟินมากแน่ๆเลยค่ะ แต่ความปลอดภัยนะคะก็ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณผู้ปกครองคะน้องๆนะคะ ขณะที่อยู่บนหลังม้าพี่ๆทหารก็จะคอยดูคอยติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ ส่วนการเดินทางนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ใครที่นำรถยนต์ส่วนตัวมานะคะ ที่นี่เขาก็มีที่จอดรถรองรับค่ะ หรือใครที่ไม่สะดวกนำรถยนต์ส่วนตัวมานะคะ นี่เลยค่ะ BTS สนามเป้าค่ะ ลงทางออก 2 ได้เลยนะคะ จะถึงที่หน้ากองพลทหารม้าที่ 2 เลยค่ะ พบกันได้นะคะในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 16 นาฬิกาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ น้องๆ ห้ามลืมคำขวัญวันเด็กปีนี้เลยนะคะ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีค่ะ และพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ฟ้าพาฟินต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ